Mazda 4ประตูรุ่น S คันนี้กระจังหน้า Signature Wing ตรงนี้นะครับให้อารมณ์ความหรูหรามากๆเลยตะแกรงเป็นสีเทา two-tone โลโก้มาด้าอยู่ตรงกลางให้ความสปอร์ตมากๆเลย มาพร้อมไฟหน้า LED Projector พร้อม Daytime Running Lamp แบบ LED มีมาให้เลย ไฟตัดหมอกมีมาให้แบบ LED เช่นเดียวกัน ด้านหน้าก็ให้อารมณ์ความหรูหรามากๆ และก็สปอร์ตมากเลยนะครับ เขาจะมาในล้อแม็กอัลลอยขนาด 18 นิ้ว พร้อมยาง Bridgestone 265/60 R18 ตรงนี้จะเป็นฝาครอบปิดเพลาไว้ทำให้ล้างง่ายมากๆเลย ไม้ปัดน้ำฝนก็จะเป็นแบบ built-in นะครับ ตรงที่ฉีดจะถูกติดตั้งกับไม้ปัดน้ำฝนเลยแบบนี้นะครับทำให้ฉีดนี่ได้กว้างทำความสะอาดได้ง่าย ตอนฉีดนี่น้ำจะไม่บดบังทัศนวิสัย ในส่วนกระจกเป็นแบบสีเดียวกันกับตัวรถนะครับ ด้านบน ไฟท้ายเป็นแบบ multi-reflector นะครับ ตรงนี้นะครับ ด้านนี้ก็เป็นสีดำด้าน พับได้แบบนี้นะครับ พับได้นะครับเขาพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าได้อยู่แล้วนะครับ ด้านท้ายบันไดท้ายถูกติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะครับ เป็นแบบ built-in จะมีเซ็นเซอร์4ตำแหน่งนะครับ ในกันชนท้ายก็จะมีเรดาร์อยู่ข้างใน 2 ตัวนะครับ ด้านหน้าฝั่งนะครับ ก็คือ Blind Spot กับ RCTA นะครับ จะใช้เรดาร์2ตัวนี้ตรวจจับ ฟอนต์ BT 50 ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกล้องมองหลังนะครับ มีมาให้ มือจับฝาท้ายเป็นแบบโครเมียม ไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่ข้างบนนะครับ ตัวนี้ เรามาดูในส่วนของภายในกันพวงมาลัยหุ้มหนังแบบนี้พรีเมียมมากๆเลยนะครับ รับสายวางสายเพิ่มเสียงลดเสียง อันนี้เป็นควบคุมความเร็วอัตโนมัติคงที่นะครับ ตัวนี้สวยงามมากเลย หน้าจอ MID เป็นแบบดิจิตอลพร้อมจอขนาด 7 นิ้ว เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้ Bluetooth ได้ แล้วก็ Miracast ได้ แล้วก็ตั้งค่าการใช้งานต่างๆนะครับ ผ่านหน้าจอนี้ได้เลยนะครับคอนโซลหน้านี่เนี้ยบพรีเมียมมากล็อกเกอร์2ตำแหน่งนะครับ ตรงนี้ล็อกเกอร์แล้วก็ด้านล่างด้วยนะครับ เกียร์6 speed นะครับ เกียร์ manual นะครับ ถอยยกแหวน 4.597 เรามาดูกันในส่วนห้องผู้โดยสารตอนหลังนะครับ ก็กว้างขวางนะครับ ตัวนี้เป็นปูหนังนะครับโครเมียม เราจับที่แข็งแรงนะครับ มีแอร์ตอนหลังให้นะครับเสียบ USB ได้นะครับ ตัวนี้ พับเบาะก็คือดึงเชือกตัวนี้ขึ้นพับเบาะนะครับพับแบบนี้ปั๊บก็จะมีแม่แรงนะครับ อยู่ด้านหลัง ด้านล่างก็ดึงเชือกตรงนี้ ดึงพับพับได้นะครับ ของเครื่องมือช่างอยู่ด้านล่าง เช่นเดียวกัน Mazda BT 4 ประตูรุ่น S คันนี้ราคาปกติอยู่ที่ 891,000 บาท เราไม่ขาย ปัจจุบันเราขายเพียงราคา 729,000 บาท รถคันนี้มีระบบความปลอดภัยขั้นสูงอย่าง Blind Spot RCTA ถ้าจะซื้อรถและหวังขายกินกำไร ผมไม่แนะนำนะครับ แต่ถ้าซื้อแล้ว มันช่วย save ความปลอดภัยคุณ และคนในครอบครัวคุณ ผมแนะนำเลย คลิปนี้ ต้องดู ซุ่มๆ
Growing up ain't easy. Too many things to do weekly. Too many thoughts to think deeply. Too many thoughts to be sleeping, yeah. Oh my God, I'm not eating. I feel so empty, I'm receding. And all of my friends are misleading. All of these posts and the lives they're leading, yeah. Oh, no way, I ain't gonna stand for this today. I'ma keep my head down, I'm okay. I don't wanna listen to a word they say. And we all know fear is a slogan, yeah. And we all feel broken, yeah. And we all outspoken. Need someone who could just go. Sometimes I struggle in this place. Been in circles several days, never knowing the right way, yeah. Sometimes I struggle in this place. People look the other way, and we all deal with our pain, oh yeah. No, I'm not down, no, I'm not out. If I got a voice, they gon' hear me shout. I can make my own choice, and we've all got a mouth. I'ma make noise, yeah, that I don't doubt. I don't feel failure, not yet. Mistakes they make, yeah, better don't regret. And like Drake said, man, I'm upset. Too many people out here wasting their breath, yeah. And still I feel like we've just all been going crazy. Too many people need to find themselves some safety. Just take control of your life, it's all day to day, yeah. Don't need nobody else, myself can always save. Sometimes I struggle in this place, been in circles several days, never knowing.
ครับ สวัสดีครับ FC ที่น่ารักทุกท่าน ท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคน พบกับผมบ่าวธงเมืองศรี Auto Car ที่โชว์รูม Mazda TT ศรีสะเกษหาง่ายครับ โดยโชว์รูมที่ผมอยู่จะตั้งอยู่ใกล้กับสะพานขาว ติดกับถนนใหญ่ เส้นศรีสะเกษอุทุมพรพิสัย ใกล้ห้างบิ๊กซี วันนี้วันที่เราถ่ายทำกันเป็นเช้าวันที่ 7 ตุลาคม ปีพศ 2565 ผมจะมารีวิวรถเตรียมกำลังจะส่งมอบ เขาก็คือ All New Mazda BT 50 Double Cab 1.9 รุ่น S HI-RACER ขับ 2 ยกสูง ในเกียร์แมนนวลคันนี้นะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านไหนที่เข้ามารับชม ก็ขอฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ กดติดตามช่อง YouTube เพื่อให้บ่าวธงเมืองศรีมีกำลังใจในการถ่ายทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับ สำหรับท่านผู้ชมท่านไหนอยากจะสัมผัสรถจริง อยากจะเจอรถจริง หรืออยากจะทดลองขับ ก็มาพบมาเจอเขาได้ที่ศรีสะเกษทีทีออโต้โมบิลแห่งนี้ หรือสามารถติดต่อเข้ามาได้ทางช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ มาสอบถามโปรโมชั่นรายละเอียดก่อนได้นะครับ ว่ามีโปรโมชั่นแบบไหนอะไรยังไงนะครับ หรือลูกค้าท่านไหนนะครับ อยากจะเอารถเข้าเช็คระยะ ก็สามารถติดต่อผ่านช่องทางของบ่าวธงเมืองศรีได้เช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนมิติตัวถังของกระบะ4ประตูคันนี้ ความกว้างของด้านหน้าอยู่ที่ 1,870 มิลลิเมตรนะครับ ความยาวของตัวรถนะครับอยู่ที่ 5,280 มิลลิเมตรและความสูงของตัวรถอยู่ที่ 1,790 มิลลิเมตร ความยาวของกระบะท้ายอยู่ที่ 1,571 มิลลิเมตร ความสูงจากพื้นอยู่ที่ 240 มิลลิเมตรนั่นเอง รัศมีวงเลี้ยวแคบสุด 6.1 นะครับ คันนี้ ก็สามารถกลับรถได้ภายในครั้งเดียว ครับ สวัสดีท่านผู้ชมอีกรอบ All New Mazda BT 50 4ประตู รุ่น S คันนี้สีดำทรูแบล็ก การออกแบบก็เป็นแบบโคโดดีไซน์ก็คือจิตวิญญาณแห่งการเคลื่อนไหวนั่นเอง กระจังหน้ารูปทรงห้าเหลี่ยม โครเมียม เส้น Signature Wing คือตรงนี้นะครับ วันนี้มาถ่ายทำกันใกล้ๆให้ดูเลย ให้อารมณ์ความสปอร์ตมาก Signature Wing ตะแกรงแถวตรงแบบนี้ แล้วก็โลโก้อยู่ตรงกลางนะครับ วันนี้มาถ่ายทำใกล้ๆเลย ก็ขอขอบคุณนะครับ FC ที่ช่วยสนับสนุน กล้องที่มีระบบการสั่นดีๆแบบนี้มาให้นะครับ ไฟหน้า LED โปรเจคเตอร์เปิดปิดอัตโนมัติ ปรับต่ำสูงอัตโนมัตินะครับ มาพร้อมไฟตัดหมอกแบบ LED เช่นเดียวกันนี่ตรงนี้ ด้านบนจะเป็นไฟเลี้ยวสีเหลืองอำพันนั่นเองนะครับ ดูกันจะเลยวันนี้นะครับ ตรงนี้จะออกมายาวกว่าเพื่อการชน ผู้ที่ถูกชนจะกระเด็นขึ้นข้างบนนะครับ จะมีโอกาสรอดชีวิตมากกว่านั่นเองถ้าลงล่างนี้ก็คือ 50-50 นะครับ มาดูกันจะเลยนะครับ ตัวนี้ ในส่วนของล้อเป็นล้อแม็กแบบนี้นะครับ มาจากโรงงาน ปัดเงามาเลยนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นสีรมดำอันนี้ยังไม่ขัดเคลือบนะครับ ยังอันนี้อยู่นะครับ ยังทำไม่เสร็จนะครับ ฝาครอบปิดเพลาไว้ คุณสมบัติของเขาคือหนึ่งมันล้างง่ายมากๆเลยนะครับ มาพร้อมยาง Bridgestone 265/60 R18 นะครับ น้ำหนักที่รับได้ก็ประมาณ 1,060 กิโลกรัม ความเร็วที่สามารถทนได้ก็อยู่ที่ 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมเพิ่งไปรู้มา HT คือเกรดยางที่ดีที่สุดนะครับ จะมี AT MT แล้วก็ HT HT คือตัวนี้คือเกรดยางที่ดีที่สุดนั่นเอง นะครับ ระบบการสั่นสะเทือน เป็นแบบ Double Wishbone หรือว่าปีกนกอิสระ 2 ชั้น หรือ coil spring ให้เป็นโครงนั่นเองนะครับ ซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีนะครับรถเกาะถนนได้ดีมากเลย บันไดข้างถูกติดตั้งมาจากโรงงาน สีเงินพื้นสีดำให้อารมณ์ความสปอร์ตมากๆเลยนะครับ ในส่วนของ ตรงนี้ เป็นสีดำทรูแบล็ก ด้านบน ไฟระยะเป็นแบบ multi-reflector นะครับตัวนี้พื้นสีดำ ไม้ปัดน้ำฝนก็เป็นแบบ built-in ตรงที่ฉีด ถูกติดตั้งกับไม้ปัดน้ำฝนเลย ตอนฉีดน้ำจะไม่ กระเด็นไปบังทัศนวิสัยนะครับ ตัวนี้ฟิล์มรู้สึกว่า จะมืดนิดนึงนะครับ เพราะว่าลูกค้าติดแบบ 40-80% นะครับ เป็นของ FC จากทางนครพนมนะครับ ขอรีวิวก่อนแป๊บนึงนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ เห็นไหมครับ ระบบความปลอดภัยขั้นสูงนะครับ Blind Spot RCTA ตอนเราถอยออกจากซอง ก็จะแจ้งเตือนตรงนี้ หรือว่าตอนเราเปลี่ยนเลนโดยตั้งใจมีรถสวนมา เขาก็จะแจ้งเตือนตรงนี้ นะครับ เป็นระบบความปลอดภัยขั้นสูง นะครับ โครเมียมมือจับเป็นโครเมียมเลย เรามาดูด้านท้ายกันทีนี้ นี่ ไฟท้าย ก็สวยงามนะครับ ไม่ขี้เหร่นะครับ นี่ บันได ท้ายถูกติดตั้งมาจากโรงงาน มีเซ็นเซอร์4ตำแหน่ง แล้วก็ในตัวนี้ นะครับ เขาจะมีเรดาร์ฝังอยู่ข้างใน ฝั่งนี้ด้วยเป็น2ตัวนะครับ ด้านบนก็จะมีกล้องมองหลังมาให้ เป็นโครเมียมนะครับเหมือนจากฝาท้ายตัวนี้เป็นโครเมียม เป็นโครเมียม ฝาท้ายเปิดดูหน่อยปั๊บ โอ้ลายเนื้อแท้จากศูนย์ นะครับหนามากๆนะครับ มีตะขอ สองฝั่ง นะครับ ครับ ประมาณนี้ ระบบการสั่นสะเทือนนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นชุดแหนบ3แผ่นซ้อน อยู่เหนือเพลาแล้วก็เส้นยางการกระแทกแบบนี้นะครับ ยึดเกาะถนนได้ดีนะครับ ในส่วนระบบความปลอดภัยนะครับ Airbag นะครับ คู่หน้ามีมาให้ Dynamic Stability Control ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวของรถมีมาให้ Traction Control System ระบบป้องกันล้อหมุนฟรีและควบคุมการลื่นไถลของล้อมีมาให้ Hill Run Assist นะครับช่วยออกตัวในทางลาดชันมีมาให้ Hill Descent Control ควบคุมความเร็วรถขณะลงทางลาดชันมีมาให้ ระบบป้องกันล้อล็อก ABS พร้อมระบบกระจายยางเบรก EBD และเสริมยางเบรก BA มีมาให้ครบชุด ไฟฉุกเฉินอัตโนมัติเมื่อเบรกรถกระทันหันมีมาให้ ในส่วนระบบความปลอดภัยขั้นสูง ก็จะมีระบบ Blind Spot กับ RCTA นะครับ ออปชั่นนี้จัดหนักจัดเต็มเลยทีเดียว เรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เอามาดูแผ่นเพจตรงนี้นะครับ นี่เลย บริษัทผู้ผลิต อีซูซุมอเตอร์ประเทศไทยจำกัดนะครับ แบบเครื่องยนต์แบบรหัส RZ4E-TC Double Overhead Camshaft แถวเรียง 4 สูบ 16 วาล์ว VGS Turbo และ Intercooler นะครับ อันนี้คือ VGS Turbo ตรงนี้นะครับ Intercooler อยู่ตรงนี้นะครับ นั่น Intercooler ขนาดเครื่องยนต์ 1.9 ลิตร ให้แรงม้าสูงสุดก็คือม้า 150 ตัวที่ 3,600 รอบต่อนาที และให้แรงบิดสูงสุด 350 นิวตันเมตรที่ 1,800 รอบ ลากยาวแบบ flat torque ถึง 2,600 รอบต่อนาที ระบบการจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงจะเป็นแบบ Common Rail Direct Injection ควบคุมการจ่ายน้ำมันแบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับทำให้รถคันนี้ประหยัดน้ำมันนั่นเอง อัตราบริโภคน้ำมันของน้องเขาจะอยู่ที่ 15.2 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ เติมน้ำมันได้ตั้งแต่ B0 ถึง B20 เลยทีเดียว ตัวนี้จะเป็นปั๊ม ABS น้ำมันเบรกก็จะมีแมกกามินนะครับ ลูกค้าสามารถตรวจสอบได้เบื้องต้นนะครับ น้ำระดับน้ำหม้อน้ำก็จะมีแมกกามินเนาะอันนี้เป็นกล่องอากาศ ก็ประมาณนี้ครับผม รถกระบะ 4 ประตูที่ไหนราคา 729,000 บาท มีระบบความปลอดภัยขั้นสูง Blind Spot RCT บ้าง คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ให้หน่อยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ FC ที่น่ารักนะครับ ทุกๆท่านนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จน ร่ำรวยเงินทองกันทุกๆคนเลย วาจาใดที่กล่าวไปไม่ถูกต้อง วาจาใดนะที่กล่าวไปไม่สุภาพ บ่าวธงเมืองศรีก็ขออภัยไว้ณโอกาสนี้ สุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบพระคุณครับ